แพ็คเมสซี่เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ตอนนี้มี หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะครับ ก็ไปเก็บอีเวนต์ แต่อีเวนต์ช่วงนี้บอกก่อนนะ อีเวนต์ช่วงนี้เก็บง่ายนะครับ ช่องมีช่องมีช่องมีอีคาดี้อีคาดี้ตุ้ม โอ้ย โอ้ย มือซ้นเลย โอ้แฮตทริกไปแล้วครับ อีคาดี้พี่รักน้อง ชิโร่ควิด ตัวเติมเตโอเตโอเตโอดีดลูกนี้โอ้ยมือสั่นเลย ไอดีไก่เนมายินดีต้อนรับไก่เชฟเชนโก้มาร่วมทีมครับ <laughs> ขนาดนั้นเลยเทียว ฝากติดตามผลงานทุกช่องของผมด้วยนะครับ ช่อง bomzaghi4 ช่องหลักแต่อ้อนแต่ออกเน้นเกม eFootball ช่อง bomzaghi review เน้นรีวิวนักเตะ ช่อง bomzaghi EA FIFA เน้นเกม EA Sport เอฟ ซี หรือ FIFA Mobile เดิมมีช่องใหม่ล่าสุดนะครับ ช่อง flintzaghi channel ช่องของลูกชายผมนะครับ แล้วก็ช่อง fayenaka Game ช่องลูกสาวผมเองนะครับ ลิงก์ของทุกช่องอยู่ใต้คลิปนะครับ ฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาสู่ซีรีส์เนมา Miracle นะครับ หรือว่าเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่เนมา นี่เป็น อี พี ที่ หกสิบ นะครับ หกสิบ แล้วนะครับผมเจอกันมา หกสิบ คลิปแล้วนะครับสำหรับสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ ดี ไก่เนมานะครับผมใครที่ชมคลิปเปิดฟรีจะเห็นว่าผมดวงดีนะครับ <laughs> ก็ได้เชฟเชนโก้กับเวสลีย์ชไนเดอร์โดยการเปิดไป เก้าร้อย ทองใช่ไหมการกดแค่ครั้งเดียวแล้วได้เลยนะครับผมทีนี้เนี่ยใจผมเริ่มสั่นๆเลยว่าทองใน ไอ ดี ไก่เนมาผมเริ่มสั่นๆตั้งแต่คลิปนั้นแล้วเพราะว่ามีอยู่ หนึ่งพันสองร้อย ทองนะครับแล้วเชฟเชนโก้เนี่ยเป็นตัวที่ผมโคตรชอบเลยนะครับสมัยเล่น Winning นะครับผมแต่ว่านี่ ผมเนี่ยตั้งใจอ่ะจะเก็บไว้ซื้อแพ็คเมสซี่ครับแพ็คเมสซี่เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ตอนนี้มี หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะครับก็ไปเก็บอีเวนต์แต่อีเวนต์ช่วงนี้บอกก่อนนะอีเวนต์ช่วงนี้เก็บง่ายนะครับใครที่ไม่ค่อยได้เล่นออนไลน์นะครับแนะนำให้เก็บอีเวนต์ช่วงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสักหนึ่งรอบนะครับว่าจะได้เชฟเชนโก้ ดวงจะดีหรือเปล่าฮะเพราะว่าประวัติแล้วคือ ไอ ดี เราเนี่ย ไอ ดี ไก่เนี่ยเนี่ยมันดวงดีนะครับ ไอ ดี ไก่เนี่ยมาดวงดีตลอดเลยนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนครับก่อนที่จะเปิดผมขอนำเสนออีเวนต์ช่วงนี้นะครับผมที่เก็บทองฟรีนะครับเราเล่นแค่ด่านเดียวก็ได้แล้วนะครับผมอย่างทีมอีเวนต์ในชแนมทีมอะไรพวกเนี้ยแค่ปกติเนี่ยมันจะต้องเข้าไปเล่นสามด่านใช่ปะถึงจะได้ห้าสิบทองต้องชนะด่านที่สามใช่ไหมต้องเก็บให้ครบห้าแต้มบ้างอะไรบ้างนะครับผมหรือว่าชนะหนึ่งแมตช์อะไรก็ตามแต่ต้องได้ด่านที่สามไงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณแค่ชนะด่านแรกนะครับคุณก็ได้หนึ่งร้อยทองเลยนะครับนี่ผมได้ไปแล้วคือง่ายมากอ่ะมันไม่ก็ไม่เชิงง่ายหรอกแต่คุณต้องชนะแต่มันง่ายกว่าเดิมเยอะและหวังว่าอีเวนต์ในรอบต่อๆไปของภาค สองพันยี่สิบสี่ นะครับไอ้ทองห้าสิบทองเนี่ยมาอยู่ในด่านแรกเสมอจะดีมากๆนะครับไม่ต้องไปอยู่ด่านที่สามนะฮะเพราะบางคนไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะแนะนำให้มาเล่นด่านแรกนะครับก็ก็จบได้ทองเลยนะไม่ต้องเล่นถึงสามด่านนะครับเดี๋ยวผมก่อนที่จะไปเปิดฟรีลุ้นเชฟเชนโก้นะครับเชว่าเนี่ยขอมาเล่นอีเวนต์เก็บทองอันนี้ก่อนนะครับมีสองอันนะครับอันนี้ก็คือเลีกตุรกีนะครับอันไหนก็เลือกไปเถอะครับเลือกไปสักอันนึงอันนี้เป็นทีมนะครับผมเลือกกาลาตาสลายแล้วกันนะครับปึ๊บชนะหนึ่งแมตช์นะครับนี่แล้วได้ห้าสิบทองเลยครับทุกคนแล้วมันมีตัวเช่ามาให้แล้วโอ้โหกดไวเมื่อกี้มีตัวเช่ามาให้เราแล้วครับผมไม่มีสักตัวเลยครับผมกาลาตาสลายเนี่ยแต่มีตัวเช่ามาให้หมดเลยครับถือว่าสบายบือครับผมคือไม่ต้องหาตัวเหมือนเกมภาคเก่าอ่ะเล่นได้เลยครับไป โอ้ยสัญญาณหนึ่งขีด มาครับ นี่เป็นตัวเช่าทั้งหมดเลยนะฮะ สบายเลยครับไม่ต้องหาตัวมา แต่มีอีคาดี้พี่รักน้องอยู่นะครับไป กาลาตาสลายแต่คุณเล่นทีมไหนก็ได้อะ
ます。
ไปครับเริ่มเกม
スタジアムには多くのサポーターが詰めかけ、勝負の行方を見守っています。天候ですが、今夜の現地は晴れの模様。
อะไรวะมาถึงก็จ่ายติดเลย มานี่ ไปเลยครับอีคาดี้จ๋า อีคาดี้
いいコンディションの中、
เข้าขวาเรียบร้อยหนึ่งลูกเอ้ย
来た
อีคาดี้พี่รักน้อง
先制ガラタサライ。さあ一気にカウンター。
อย่าให้เขาบุกอย่าให้เขาบุก
ユンデルからシマンスキ。
ไปไหนแล้วอุ้ย
出るか。
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบเกือบไป
ムスレラ。
แม่ติดเซฟ เสร็จเรา วิ่งแบบนี้ก็เสร็จเราสิครับมาอีกแล้วจ้าอีคาดี้พี่รักน้องเอ้ยกระตุกเอ้ยกระตุกเว้ยกระตุกเว้ยกระตุกก็ไม่หวั่นแล้วครับอืม
冷静性から抜けた。さあイカルディ、差し込む。追加点ガラタサライ。
กาลาตาสลายอืม
ジアシュ、アンヘリーノ、
ช่องมีช่องมีช่องมีอีคาดี้อีคาดี้ตูมโอ้ย
ジアシュへ。
โอ้ยมือซ้นเลย โอ้แฮตทริกไปแล้วครับอีคาดี้พี่รักน้อง
怒涛のつながりません。
カウンターですよ。
スペースに出す。
สวยๆช่องนี้สวยๆครับ
スルーパス。
ข้างในสวยๆครับแล้วก็ลูกที่สี่แหม
もう一度これを抜いた。
ไปเลยเมอร์เทนโอ้ยเมอร์เทน
デミルバイからのロングフィード。抜けてくる。
ลูกที่สี่โอ้โหอีคาดี้ respect celebration ละครับ
シュート。さあ追加点ガラタサライ。
ฮอตจริงๆ
さらに突き放します。
โอ้ชิป
中盤で奪ってからのカウンター決めてきましたね。
ยอมแพ้เปล่ายอมแพ้ไปเออสวยๆไป
高い位置からの守備が良かったですよね。やっぱりあの位置で奪えると一気にチャンスにつながりますよね。
แต่ถ้าเราเล่นจนเสมอเนี่ย มันก็ต่อเวลาพิเศษนะครับต่อเวลาพิเศษถ้ายังหาผู้แพ้ผู้ชนะไม่ได้ก็ยิงจุดโทษตัดสินนะครับขอแค่คุณชนะแค่ ด่านแรกอะนะคุณชนะด่านแรกนะครับก็ได้ห้าสิบทองเลยครับใครที่ไม่ค่อยเล่นแบบออนไลน์ไม่ค่อยเล่นเก็บทองแนะนำช่วงนี้เนี่ยให้มาเก็บนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแค่ช่วงนี้หรือเปล่าที่ห้าสิบทองมาอยู่ที่ด่านแรกนะครับหรือว่าเอ่อของภาคสองพันยี่สิบสี่เนี่ยจะจะเป็นแบบนี้เสมอไปนะครับเนี่ยถ้าเกิดใครเล่นด่านสองด่านสามก็จะเป็นพวกไอเทมเพิ่ม skill นะครับไอเทม up skill อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปในเดี๋ยวเป็นผมไปนอนเล่นต่างหากแล้วกันนะครับเพราะว่าไฮไลท์มันอยู่ที่ด่านเก็บทองนี่แหละครับด่านแรกนะครับผมเก็บแค่เก็บทองก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดมีเวลาน้อยก็มาเล่นแค่ด่านแรกอย่างเดียวก็ได้นะครับอ่ะอันนี้ได้มาแล้วห้าสิบ ห้าสิบแล้วก็อันนี้นะครับมันเป็น start up campaign ด้วยแหละนะมันอาจจะไม่ใช่ แบบ ห้าสิบ ทองมาอยู่ด่านแรกเสมอไปนะครับ มันเป็นสตาร์ทอัพแคมเปญซึ่งพอหมดช่วงแคมเปญนี้แล้วเนี่ย ห้าสิบ ทองมันอาจจะกลับไปอยู่ที่ด่านที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นใครขี้เกียจนะ ใครสายขี้เกียจก็มาเล่นนะครับช่วงนี้นะ มาขอเล่นอีกด่านหนึ่งนะครับ อิตาเลียน อิตาเลียนคัพนะครับ ผมขอเล่น เอ ซี มิลานแล้วกันนะครับ เพื่อต้อนรับการเปิดฟรีของอังเดรเชฟเชนโก้เดี๋ยวผมจะเปิดฟรีได้ ไอดีไก่เนมาครับผม <laughs> นี่ยืมตัวมาเลยเรียบร้อย ผมไม่แน่ใจว่าตัวเอ้ยมีชิลูมีโอมีเลเอามีตัวมิลานเยอะอยู่เออตัวเก่าผมมีเยอะอยู่โอเคแจมยูแจมยูมันเป็นอิตาเลียนลีกก็คือตัวในเกาโชนะครับได้หมดเลยนะครับเนี่ยผมก็มีเดลเปียโรโดยไม่ค่อยได้ใช้อะลงเลยแล้วกันครับเดลเปียโรมาโอเคไม่จำเป็นต้องเป็นตัวทีมนั้นนั้นๆนะครับแต่เวลาเราเลือกมันก็จะเป็นทีมนั้นให้เราก่อนใช่ป่ะเออคอนเซ็ปต์ของมันคือคงเป็นแบบนั้นเนาะแล้วก็เอาตัวของเรามาก่อนหรือเปล่า อ่ะโอเค
強力なライバルが揃うこのコンペティション初戦を迎えています。
สมมุติว่าเราเลือกทีมมิลานใช่ไหมมันก็จะเอาตัวที่เรามีอยู่ในลีกอิตาลีก่อน
プライドをかけた戦いの始まりです。
นะครับพอขาดเหลือมันก็จะเอาตัวมิลานแบบเช่ามาให้เราเล่น
このゲーム、スタジアムはファンの熱気に包まれています。どんなゲームになるのでしょうか。この時間はエーシーミラン対インテル、こちらの一戦をお楽しみいただきます。天候ですが、今夜の天気は晴れの模様。いいコンディションの中、今日のマッチを迎える両陣営です。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。どうぞよろしくお願いいたします。
นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเล่นกันดีๆเล่นกันดีๆเออ โอ้
よろしくお願いします。
อ้าวเขานิ่งเขานิ่งเขานิ่งแบบนี้ก็เสร็จเรา ยอมแล้วเหรอ
まずファーストハーフ見ていきましょ
ยังไม่ทันเล่นเลยยอมแล้วเหรอ ยังไม่ทันเล่นเลยยอมแล้วเหรอ
う。エーシーミラン対インテル。
ยังไม่ทันเล่นเลยยอมแล้วเหรอครับอื
うわー、この時は攻めている時こそ危険なエリアをケアすることが必要ですよね。
อ เขาไม่ว่างเล่นแล้วเขาก็กดเข้ามาทำไมเนี่ย
ただ攻撃をやる気。
A few moments later.
เมื่อกี้เขาไม่ได้ยอมหรอกเขาน่าจะยังไม่สะดวกเล่นนะแต่กดเข้ามาเล่นแล้วก็กดหยุดเกมเป็นสามปีแล้ว
A few moments later.
テオ・エルナンデス、彼のオーバーラップは大きな武器になります。裏へ届くか。デュンフリースへのボール。
ああ、いい展開ですね。アップオフサイド。
スペースを使う。
もうこれいいでしょ。
ชิลู
チクウェゼからファーへ。
โอ้โหเปิดอะไรวะน่า
スルーパス。
ไปเออชิลู ไม่ทัน
ディフェンス、これを読んでいた。
必死のクリアですよね。
デルピエロからジルー。
ชิลู
スペースへ。
ต้องได้แล้วล่ะลูกนี้เออ
さあ先制
ชิลูนี่ก็เป็นตัวหลักผมเหมือนกันนะสู้ตัว
ミラン
super sub อย่างดีเลยแต่วันนี้ต้องลงเป็นตัวจริงนะครับ
ね、前半もうすぐ終わりますからね。
ขอบคุณ
スローインをカットします。
ขอบคุณที่ส่งมาให้กระชากไปเลย
裏を狙う。ボナベントゥーラからチクウェゼ。
แล้วก็เปิดนิ่มๆให้ชิลูควิดลูกนี้ลูกเก่งของเขาเล
もつなぐ。
いやー、追加点
ย เอ้ยโอ้โห
ミラン。
top form top form
さあミラン、さらにいってんを追加しに対ゼロとしています。
ミランとしてはこれでゲームの主導権を握れますよね。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าโอ้ยโดนตีไข่แตก
さあインテル
อืมไม่น่าเลย
さらに仕掛けてくるでしょうね。
เล่นงานลูกเขี่ยของเราเฮ้ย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 อะไรวะ
エーシーミラン対インテル。
ไม่เมยอง โดนลูกากูโขกได้ไงวะนะ ฝั่งนี้
チクウェゼ、今日ワンアシストです。
โอ้ย
さあルカク、
พลิกมาอีกแล้วลูกากูมาได้ไงวะเฮ้ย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 
インターセプト。
แม่เกือบ
チクウェゼ、インターセプトを狙う。
จ่ายผิดอีกเออ
さあカウンター、この時間にいってんが欲しい。
ไป ไม่หลุดอีกโอ้โหเอามาดิ
ボールのこのパス。
จ่ายไม่หลุดวะ
ムヒタリアンから右サイド。
เกมเราดีกว่าแท้ๆไปเสียสองลูก
ムヒタリアンからのスルーパス、カットされます。
ไป
ボナベントゥーラ、
พลิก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  ไอช่องนู้น
スルーパスを出す。
เราเร็วเราได้เร็ว จ่ายมาหลุด
と呼んでいた。
ขโมยสวยเดี๋ยวไปโลปั่นซ้ายโอ้ย
シュート。このセットプレーですが、
โอ
ヘディングに得意な選手が待っていますよね。
้ยไม่อยากต่อเวลาเว้ยจบเลยจบเลยเก้าสิบนาที
そうですね。ここに合わせたいですよね。
ชิลู ชิลูควิด
どうだ。
ตัวเติมเตโอ เตโอเตโอดีดลูกนี้โอ้ยมือสั่นเลย
シュート。防いだ。
とこですかね。
ใจเย็นก็อย่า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 รีบลนอย่าลนอย่าลนอย่าลน ข้างในละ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 ไอชิไอไอ
さあルックマン、シュート。
Has been indicated.
ไปอะเตะอัดอันเองอีก ไปขวางอีกโอ
ここはつながりません。
้ย สวยเพสุดท้ายไม่ได้โอ้ต่อเวลากูจะชนะก็ไม่ชนะเลย
ここで後半終了。
ที่เสียสองประตูไม่น่าเสีย
続いて延長戦となります。ピーケー戦に委ねられるのか。なおこの延長戦に入ってからは規定により選手交代枠がひとつ追加されます。
ตรงไหนครับข้างในครับชิลูเข้าซ้ายแล้วครับ
要所に。
ปั่นนิ่มๆไปเลยโอ้ บอกว่าจะออกปีกครับไม่ได้ฮะเดลเปโลช้า นี่แฮตทริกไปเลย
延長戦で大きなトップ。ピエロからのボールを守備陣対応しました。
โอ้ โหปีกว่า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 
さあ右へ預けて、
いいボール入り
ลุกแม่น
さあルックマン。
ますよ。
เล่นลูกเก่งอีกแล้วเหรอจะเล่นแบบนี้อีกแล้วเหรอ
One minute added time.
รู้ทัน
ここからカウンター早いですよ。
โอ้โหเล่น
デルピエロ、
นี่กองหน้าต้องเล่นโอ้โห
ブレーメル、奪いに行きます。
เราใช้จังหวะจ่ายให้ลูกากูเว้ยแล้วก็พลิกลูกากูพลิกแล้วตวัดเข้าด้วยเท้าซ้ายอ่ะ
ここでホイッスルです。まずは延長の半分が終わりました。
แม่ลูกเก่งจะใช้มุกนี้มาสองสามรอบแล้ว
ご覧のように
โอ้ยโอ
このボール奪いに行きます。これは合いません。
้ย เอาบอลมานี่เออจบเมยนึกว่าจะต้องจุดโทษ
試合終了。
แม่
さん対に。
โอยิวิเลชิลู
ミラン、見事な勝利です。
ฮีโร่แฮตทริกครับ
そして条件達成です。
โอ้แนะนำให้เข้ามาเล่นเลยนะครับอีเวนต์ช่วงนี้อีเวนต์เก็บทองเนี่ยอาจจะเป็นแค่ช่วงนี้ก็ได้นะครับช่วง
延長での決勝点。さて北澤さん、試合の総括 をお願いします。
Start Up Campaign Start Up Campaign นะครับเข้ามาเล่นแค่ด่านแรกเนี่ยเราก็ได้ห้าสิบทองแล้วนะครับ
ミランとしては最高の結果になりましたよね。
This was
หนึ่งร้อยทองผมได้มาชิวๆเลยจริงๆมันมีตั้งสามด่านนะเอ้ยจริงๆมันมีตั้งสามอีเวนต์นะครับสามอีเวนต์คุณก็ได้อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบทองแล้วนะเนี่ยผมได้มาแล้วนะครับนี่นี่นะเล่นแค่ด่านแรกก็พอครับผมถ้าเกิดขี้เกียจเล่นนะครับด่านที่เป็นเนี่ย Start Up Campaign V เอ่อ User Match เนี่ยหนึ่ง สอง สามนะครับอันละห้าสิบทองนะครับส่วนไอ้พวกนี้ปล่อยบอทได้นะพวก เอ ไอ Match นี่ปล่อยบอทได้นะครับหรือว่าจะจะเล่นเองก็แล้วแต่นะครับผมได้มาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบทองนะครับผมเนี่ย ชิวๆไปปึ๊บอ่าเมื่อกี้ได้มาแล้วห้าสิบใช่ป่ะได้อีกหนึ่งร้อยทองอ่ะเป็น หนึ่งพันสามร้อย ทองแล้วครับขาดอีกแค่สองร้อยทองผมจะได้ลีโอเนลเมสซี่แล้วครับผม แล้วในใน Start Up Campaign ตรงนี้ผมก็ไปเก็บอีเวนต์นู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ได้ทองมาแล้วด้วยนะครับนี่ไอตัว Objective อ่ะเหลือแค่เอ่อทำประตูใน rank อีกสิบสองลูกเท่านั้นเองนะครับผมจะเก็บ จี พี ไปเรื่อยๆนะเก็บเล็กผสมน้อยน้อยไปเรื่อยๆสายฟรีก็ต้องขยันมาเป็นของคู่กันนะครับโอ้ยทองในมือสั่นแล้วครับตอนนี้ผมจะเก็บไว้แพ็คเมสซี่เนี่ยยังไงก็ต้องเอานะ หนึ่งพันห้าร้อย ทองมีเวลาอีกตั้งสองร้อยแปดสิบสองวันนะครับยังไงก็ต้องเอานะแต่จะเอาวันไหนแค่นั้นแหละนะจะเป็นตัวที่คุ้มมากๆนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมอยากได้เชฟเชนโก้มากถ้าได้เชฟเชนโก้มาผมก็ต้องเอาไปยืนหน้าคู่กับเลวานดอฟสกี้ใช่ไหมนี่อาจจะต้องลองไปเล่นเป็นแผนหน้าคู่นะครับเพราะว่าเลวาน Showtime ก็เก่งอยู่แล้วไงกองหน้าก็ล้นทีมอยู่จริงๆมีเอ็มบัปเป้อะไรด้วยนะครับเนี่ยแต่ว่าเชฟเชนโก้ตัวชอบไงทุกคนผมกดแปดเอ่อผมกดเก้าร้อยไปเมื่อตอนเช้าเนี่ย ไอ ดี นึงเนี่ยก็ได้ทั้งเวสลีย์สไนเดอร์แล้วก็เชฟเชนโก้ด้วยนะมันก็เลยแบบว่าล่อตาล่อใจผมนิดนึงให้ผมอยากกดอ่ะผมขอเอานี้ฟรีก่อนเออเมื่อกี้ไม่กดตัวนี้ไปไปเล่นวะเอออันนี้ซูเปอร์ลีกนะครับได้ตัวฟรีไปเล่นนะปุ๊บทีมอะไรเนี่ย <laughs> อ่ะผมว่าเราไม่ต้องไปกดเก้าร้อยทองหรอกผมมีลางสังหรณ์ว่าผมจะได้ฟรีครับเชฟเชนโก้เนี่ย ไอ ดี ไก่เนมายินดีต้อนรับไก่เชฟเชนโก้มาร่วมทีมครับ <laughs> ขนาดนั้นเลยเทียวโอ้โหเป็นหนึ่งหนึ่งครั้งเปิดฟรีที่โคตรลุ้นจริงๆนะครับผมสำหรับสายฟรี ไอ ดี ไก่เนมาถ้าได้มานี่คือโคตรสุดจริงๆนะครับผมหนึ่งสองยินดีต้อนรับเชฟเชนโก้สู่ไอดีไก่เนมามาเลยครับสายฟรีฮึบ สามดาว <laughs> โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นนะ เอ้ยบัสโตนี่ครับอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่บัสโตนี่นะนี่บัสโตนี่สนเจิ้นนะครับ <laughs> อยากได้เชฟเชนโก้ถ้าได้เชฟเชนโก้มาผมจะเล่นหน้าคู่เลยนะ หนึ่งพันสามร้อยทองหนึ่งร้อยหนึ่งพันสามร้อยทองทองในกระเป๋าท่องไว้ท่องไว้เมสซี่เมสซี่เมสซี่ท่องไว้เมสซี่เมสซี่เดี๋ยวมันมีตัวอื่นมาอีกเดี๋ยวเชฟเชนโก้เป็น big time หรือเปล่าในอนาคตค่อยว่ากันใช่ไหมเมสซี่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 ท่องไว้เมสซี่สำคัญกว่าแต่เมสซี่ยังอีกหลายวันไงใช่ป่ะเชฟเชนโก้มันก็มีเหลือแค่เจ็ดวันก็ไปแล้วโอ้ยเอาไงดีนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมไปเก็บทองกันนะครับผมช่วงนี้เก็บง่ายกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับผมอาจจะเป็นแค่ช่วงนี้ช่วงเดียวเท่านั้นเองนะครับผมโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ อี พี นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.